เพราะว่าถ้าอยากจะไปเอาหวยก็ให้เอาดอกแคด้วย
อืม
ดอกแคคือเป็นดอกที่เขาชอบ เป็นดอก คนเขาจะแคไงลูก
อืม
แค่บารมีแค่ลูก มันเป็นสิ่งดีนะนี่ไม่ใช่สิ่งไม่ดี ถ้าสิ่งไม่ดีเขาไม่เอามาให้หรอก มันมีแต่สิ่งดี มาบูชามาสักการะบูชาเทวบุตรเทวดาครูบาอาจารย์ ที่สถิตอยู่ในโบสถ์เนี่ย เขาอยู่ในโบสถ์ขอให้
ใช่อุโบสถ
ศักดิ์สิทธิ์ขอให้แม่นยายบุญมา
เจ้าแม่
ขอโชคขอลาภกับพระแม่ ผมหอมขอให้แม่นขอให้มีโชค ขอให้ร่ำรวยทุกคน อย่าให้มีคนจนมีแต่คนรวยรวยแล้วนับต่อนนี้ไปถ้าเข้ายาย เจ้าแม่ ผมหอมจะได้มีกำลังวังชา จะมีฤทธิ์มีเดช จะมีบารมีเข้มแข็ง นี้ สังฆังปนังสามิ ปานาติกาตเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุริจาจาเวระมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิอิติโสภะคะวะสัมมา สัมพุทโธวิชาสารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรโพธิสัตตเตนะมนุสสานัง พุทโธภควติสวากขาโตภควตาธัมโม สันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะ นิโกปัจจตังเวปิตโพวิญโยหิติ ชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาจัสสังโพธิสัตยุคานิอาภา โพธิสัตยุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆ อาหุนยโยทักขินโย สิริกรณโยนัตตัง ตัง ติ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเวลานี้ ไม่ต้องคุยเสียงดัง คุยค่อยๆ เสียงดังไม่ได้ลูก เขาไม่ให้พูดเสียงดัง พูดค่อยๆ ฟังออกไหม
อ๋อค่ะ
ออกครับ
เขาไม่ให้พูดดัง พูดค่อยๆ นี่ อริมโกเลยจะเอามาชนกุจุมารู้ไหม นี่มาทำอะไรมาทำอะไรมาขออะไร ยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้ว่ามาทำอะไร
อาจจะมาขอโชคขอลาภครับ
ขอโชคขอลาภกับใครลูก
กับ
ปู่
กับปู่
ปู่พญา
พญานาค
พญา
ปู่จอมปลวกนี่แหละครับ
จอมปลวก
ปู่จอมปลวก
ครับผม
รู้จักไหมเขาชื่ออะไร
ไม่ยังเลยครับ
ไม่รู้ค่ะ
ยัง เขาชื่อเจ้าแม่ผมหอมลูก
โอ้
เจ้าแม่ผมหอม
อาจารย์หอม
ใช่ นี่แหละ เขาอยู่นานแล้วไม่มีใครสนใจเอาเขา
อืม
ไม่มีสนใจไม่มีใครสนใจเอา
เจ้าแม่ผมหอมใช่ไหม
เจ้าแม่ผมหอมเขามาอยู่ตรงนี้นานแล้วลูก
อ๋อ
น้ำข้าวปลาอะไรไม่เคยเอามาถวายให้เขากิน
อืม
เขาอยู่หิว เขาอยู่หิวนะไม่ใช่เขาไม่หิว
หิวแล้วนี่ลูกหลานได้เอามาให้ถวายให้
หิวน้ำก็ไม่มี อะไรสักอย่างก็ไม่มี
แม่
ครับ
หอม
คนที่มาออกวัดออกวาไม่รู้
บอกน้ำแดงมาถวาย
ข้าวปลาอาหารไม่แต่งให้เขามารับประทานเขาก็หิวเหมือนกัน
ก็
นี่เขาบอกยายเมื่อตะกี้เขาว่าเขาชื่อผมหอม
ไม่มีคนรู้เนาะ
ไม่มีคนรู้
เพิ่งรู้นี่เนาะ
ต่อ นับต่อนนี้ไปขอให้รู้ด้วยรู้ไว้ด้วย นี่เขามาอยู่ตรงนี้นานแล้วไม่มีใครสนใจเอาเขา เจ้าแม่ผมหอม แล้วก็ จะมาขอโชคขอลาภใช่ไหม
ครับผม
ครับ
เป็นยังไงโชคลาภมันเป็นยังไง
อืม
ขอเลขขอหวยนี่แหละครับบอกตรงๆนี่แหละ
ขอเลขขอหวยบอกตรงๆเนาะ
งวดประจำวันที่16นี่แหละครับ
16 พฤศจิกา
ขอโชคขอลาภขอหวย ถ้ามาขอลาภขอโชคขอลาภอันนี้ เจ้าแม่ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าอะไรคือโชคคือลาภ
ขอเลขสาม
ขอเลข
ขอเลขท้ายสามตัวรางวัลที่
ตัว
เลขท้ายสามตัว
หนึ่งกับเลขล่างสองตัว
เลขท้ายสามตัวคือลาภลอยเขาเรียกว่าลาภลอยลูก
รางวัลที่หนึ่งครับ นับรอยเนาะ
ลาบลอย
ลาภลอยจะวิ่งมาตามอากาศ
อืม
ลดเลือดลอยลอยมาตามอากาศ แต่เวลานี้ อารัปมาโทอิติมาโกลิมิวิโต ขอเวลาหน่อยนะลูกนะ
ครับ
ขอเวลาหน่อยอย่าเร่ง
ค่ะ ค่ะ
ต้องใจเย็นๆถ้าอยากได้ของดี
ไม่เป็นไรน้องกินให้อิ่มก่อน
ค่ะ
เร่งไม่ได้
เสวยน้ำแดงก่อนก็ได้จะแม่ผมหอม
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็นๆ
ใจร้อนไม่ได้ เอาวิ่งแปดตัวเดียวลูก
หืม
ฮะ
วิ่งแปดตัวเดียว
วิ่งแปดตัวเดียว
แปดตัว
ให้แปดตัวเดียว
เอาจับคู่เอาเอง
โอ้ยมันก็กว้างเกินเจ้าแม่ผมหอมเอ้ย
ก็ให้แล้วนี่ไง วิ่งแปดตัวเดียว พอใจไหม
ยังครับยังไม่พอใจครับ
ขอ
เพราะว่าไม่รู้จะซื้อยังไง
โง่ป่านนั้นบอก
โง่
โง่ป่านนั้น โอ้ยมันปึกหลายแล้วเจ้าแม่
วิ่ง 8 ตัวเดียวบางคนเขาหาเลขวิ่งนะลูกเขาได้เงินเยอะ
ครับ
ตัวเราทำไมไม่ชอบ
มันต้องมีคู่ด้วยครับ
เอาจับคู่เอาเองไง
โอ้อยากฟังจากปากเจ้าแม่นี่แหละ
ให้วิ่ง8ตัวเดียว8 อะไรถึงจะได้เงินเขา
ครับ แปด
นั่นแหละ
แปดอะไรครับ
8 อะไรจะได้เงินเขา
แปดอะไรเนาะ
8อะไรบอกเขาสิ ขอให้วิ่ง8ตัวเดียว รองคือ รอง4 วิ่ง8กับ4
สี่
วิ่งแปด
กับ
รองสี่
4รอง4วิ่ง8กับ4
จับคู่ให้หน่อยครับ
จับคู่เดี๋ยวยังไม่พร้อมยังไม่จับ
อ๋อครับผม
ยังหาอยู่ อันนี้ ยายบุญ มาเอากับ เจ้าแม่ผมหอมคือเขาอยู่บริเวณวัดเราก็ต้องมีระเบียบวินัย อย่าพูดเสียงดังไม่ได้
ครับ
เราก็ต้องมี สัมมาคารวะ
ครับ
พระภูมิเจ้าที่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ข้างบน ขออนุญาตนะพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์อยู่ข้างบน ขออนุญาตเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวง
อืม
ให้แก่มนุษย์มนาเดือดร้อน มาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ผลหอม อ้าวมาแล้ว
ครับ
จับให้82
แปดสอง
82 82
กระดาษ
82ลูกถ้าขึ้นก็85
82 แล้วขึ้นมา85
ใช่
แปดสองแปดห้า
8 85 82ไม่ต้องเอาเยอะ
ครับ
825 825ลูก
82
825
825
825ครับ มีแค่นี้บ่ครับ
ยังดูก่อนยังดูก่อน ตอนนั้น
แม่ผมหอม จอมปลวกพญานาคแม่ผมหอม
ผมหอมเวลาวันศีลวันพระเอาน้ำอบน้ำหอมมาให้เขาหน่อย เอามาวางไว้ตรงนี้ วางไว้แถวแถวนี้ให้เขาทาเอง ไม่มีญาติโยมไม่เคยสนใจ ญาติโยมเขาไม่สนใจปล่อยปละละเลย
โอ้ยอย่ามาผมหอมเฮ้ยแต่โดนงวดนี้ให้ถูกงวดนี้เดี๋ยวจะซื้อมาถวาย
เนาะ ไม่เคยสนใจนะเจ้าแม่ผมหอมเป็นคนสะอาดนะไม่ใช่คนสกปรกเป็นคนสะอาด
เดี๋ยวจะซื้อมาถวายให้
มีน้ำอบน้ำหอมมีแป้งมีอะไรมาให้ทาแต่นี้มันไม่มี ก็แล้วแต่
ลูกหลานยังไม่รู้
ขอให้หวยเข้าก่อนเจ้าแม่ ลูกศิษย์ลูกหาจะบริวารของเจ้าแม่จะมา ซื้อถวาย ให้เจ้าแม่ได้ แต่งได้ทานก็ได้ทา สองตัวละ24ลูก
24
24ล่าง
24 ล่าง
ถูกใจไหม
852 บน
24นะ24 24คือ4มา2มา กบกันเป็น24แต่เวลานี้ เจ้าแม่เขาไม่พูด เสียงดัง เขาพูดเพราะ เขาเป็นคนสดสวยงดงาม ถ้าถูกอย่าลืมซื้อไอ้ พวกแป้งพวกน้ำหอมมาถวายให้เขา เขาจะได้ ทา เอาพวกน้อง มาอยู่ทางนี้หลายปีแล้ว ไม่เคยมีใครมานะ
ครับ
ไม่เคยมีใครมาสัมผัสเจ้าแม่นะ วันนี้คือ มียายบุญมาสัมผัสก็ดีอกดีใจ ทุกวันนี้อยู่คนเดียว ไม่มีใครจะมาพูดด้วย อยู่คนเดียว เวลาพระสวดมนต์ เจ้าแม่ ผมหอมก็นั่งสมาธิ เวลาเขาทำบุญทำกุศล อยากจะรู้อยากจะเห็น อยากจะเข้าร่างคนโน้นอยากจะเข้าร่างคนนี้แต่ มีแต่คนไม่มีบารมี ถ้าคนมีบารมีก็จะเข้าร่างได้ แต่นี้ ไม่มีคนมีบารมี เป็นแขวงไม่มีบารมีที่เจ้าแม่ผมหอมจะเข้าไม่ได้ จะเข้าร่างยายบุญบอกยายบุญ แต่ยายบุญเป็นคนแก่แล้ว เข้าเดี๋ยวก็ออก ถ้ามีพวกวัยรุ่น เขามี จิต มีจิตสำนึกมีจิต อะไรก็ว่าญาณทิพย์นะ ถ้ามี เจ้าแม่ผมหอมจะเข้าร่างของเขา แต่นี้หาแล้วไม่เจอ ไม่มี ก็อยู่อย่างนี้แหละ พอใจไหมพอใจไหม
ครับผม
อันนี้เจ้าแม่มาได้ฟันธงให้นะ
อ้าว
ครับ
ว่าตัวไหนมันดีเข้าตัวไหนมันไม่เข้า อันนี้ พิจารณาดูเอาเอง
ครับขอ
ถ้าพอใจก็ซื้อ
ครับ
ถ้าไม่พอใจก็ไม่ต้องซื้อ
ครับ
มันเสียเงิน
ขออีกรอบได้ไหมครับเจ้าแม่
อะไร
ได้ยินไม่ชัด
อายินไม่ชัด
ครับ
บอกว่า825ไงลูก
ครับ
แล้วล่าง24พิจารณาดูเอาเอง ว่าจะพอซื้อหรือไม่พอซื้อ
ครับ
อันนี้ ตังมันอยู่กับเราไม่ใช่อยู่กับคนอื่น ถ้าเราฟักเอาไปซื้อถ้ามันถูกก็ดี ใช่ไหม นี่อยู่ในวัดนะนี่จะ พูดธรรมะให้ฟัง อยู่ในวัดถ้าไม่อยู่ในวัดไม่รู้จะพูดอะไร วัดเขามีศีลมีธรรมมีธรรมะธรรโม ไม่ใช่ไม่โกหกนะ เจ้าแม่ไม่โกหก ถ้าเราซื้อก็ซื้อไม่ต้องซื้อเยอะ
ครับ
ซื้อพอดี เอาแบ่งเอาไว้ใช้บ้าง
ครับ
ถ้าซื้อหมดจะมีอะไรทำซื้อกับข้าวกิน ใช่ไหม
ครับ
ก็อยากถูกเลขเนี่ยแหละเจ้าแม่
ถูก ถ้าอยากได้ก็ ไปประเทศนอกก็ได้ลูก
อ้าว
อ๋อ
ประเทศนอกนะ
ไปทำอะไรครับ
เอามันบอกว่าอยากได้เงินไง
อื
บางทีมันเข้าประเทศนอก
ม อ๋อไปอ๋อคิดไม่ทัน
ไปลาวไงลูกไปลาว
อ๋อไปลาว <laughs> โอ้ตามเจ้าแม่ไม่ทัน
ใน เป็น FC ต้องตามให้ทัน
ครับ
ถ้าตามไม่ทัน ไปไม่รอด
อืม
ออกพรรษาแล้วเจ้าแม่อยู่ตรงนี้ ดีอกดีใจไม่มีใครเคยมา ไม่มีใครเข้าร่างได้ ร่างยายบุญเข้าได้
ให้ตรงๆหน่อยเนาะเจ้าแม่ผมหอมเดี๋ยวง
อันนี้มันอยู่ที่โบสถ์มันโบสถ์นะเนี่ยไม่ใช่วัดไม่ใช่
วดหน้าแต่มาหาอีก
ถ้าถูกอย่าลืมหลักแต่ไม่ฟันธงนะไม่ฟันธงให้นะ
ไม่ลืม
อันนี้ให้แล้วก็พิจารณาดูเอง ว่าถ้าฟันธงให้มันไม่เข้าหรอก มันผิดศีลนะลูก ผิดศีลผิดธรรมะ พูดไม่เป็นความจริงถ้าไม่ถูก เพราะว่าโกหกคนอื่น มันบาป
อยู่มานานยังไง
โกหกคนอื่นมันบาป
เจ้าแม่ก็อย่าโกหกนะเนาะอยู่ในวัดในวาก็ต้องบอก
อันนี้ เจ้าแม่มั่นใจแหละถึงให้ถ้าไม่มั่นใจเจ้าแม่ก็ไม่ให้
ลูกศิษย์ลูกหาตรงๆถ้าถูกก็จะซื้อของมาถวาย
ถ้าไม่มั่นใจก็พูดไม่ออกไม่ได้ถ้ามั่นใจถึงพูดออกได้ เอาแค่นี้เนาะ